สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็มีสาระนิดนึงอะไรนิดนึงนะคะ วันนี้ยุ้ยจะมาสอนภาษาอีสานวันละคำโอเคป้าไปได้เรียนรู้มากับพี่คนหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาสอนคำว่าพริกแดงก้านยาวนะคะพริกแดงก้านยาวๆที่เราเห็นกันนะคะ ภาษาอีสานพูดว่า พริกแดงก้านยาว again please <laughs> พริกแดงก้านยาวโอเคปะคะ ภาษาภาษากลางพูดว่าพริกแดงก้านยาวนะคะ แต่ภาษาอีสานก็คือจะออกสำเนียงต่ำนิดนึงคือพริกแดงก้านยาวนะคะ มันไม่ยาวนะคะ มันยาวโอเคปะ ถ้าเป็นประโยคเราก็จะพูดว่าพี่พี่ไปซื้อซื้ออะไรนะพรุ่งนี้ซื้อพริกแดงก้านยาวให้ให้หน่อยยี่สิบบาท ภาษาอีสานที่เป็นประโยคยาวๆก็จะพูดว่าไอ้ไอ้ไอ้มื้ออื่น ซื้อพริกแดงก้านยาวซาวบาทให้ค่อยแน่ <laughs> โอเคปะ นะ ภาษาอีสานวันละคำนะคะสำหรับวันนี้เสนอคำว่าพริกแดงก้านยาวนะคะ
ก็เกิดคือนะ
วันวันละคำค่ะนะคะ ภาษาอีสานนะคะวันละคำนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะมีคำอะไรมาแล้วจะมาบอกนะคะพริกแดงก้านยาว